ใครที่สมัครบัญชี Facebook ด้วยอีเมลไปแล้วนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเคยสมัครด้วยอีเมลอะไรไปนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการดูชื่ออีเมลที่เราใช้ในการสมัครบัญชี Facebook ค่ะ วิธีการก็ให้เรากดเปิดเข้าไปในแอป Facebook ของเราก่อนเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้มองไปที่มุมขวามือด้านบนสุดนะคะ จะมีขีด 3 ขีด เดี๋ยวกดลงไปตรงขีด 3 ขีดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่หน้าเมนูแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอกับคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวกดลงไปตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปกดตรงคำว่าการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ตรงช่องนี้นะคะ จะมีเขียนว่าอัปเดตชื่อหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณนะคะ เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงคำว่าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ช่องด้านบนตรงนี้นะคะ ที่ปิดเอาไว้นะคะ จะเป็นชื่อ Facebook ของเรานะคะ ตรงด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าข้อมูลติดต่อนะคะ จัดการหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลของคุณนะคะ ตอนนี้เราจะไปดูอีเมลนะคะ เดี๋ยวให้เรากดลงไปตรงช่องข้อมูลผู้ติดต่อตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อีเมลที่เราใช้สมัคร Facebook นะคะ ใครที่จำไม่ได้นะคะว่าอีเมลอะไรนะคะ ก็จดอีเมลอันนี้ออกไปได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ